หรือว่าพื้นที่ย่านชุมชนไทยพุทธต่างๆนะคะโดยที่ทางแม่ทัพภาค 4 พลโทวลิต โรจนภักดีก็มีการกำชับให้หน่วยกำลังในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพิ่มมาตรการอย่างเข้มงวดนะคะประสานไปยังฝ่ายตำรวจฝ่ายปกครองป้องกันไม่ให้เกิดเหตุร้ายขึ้นซึ่งก็มีการข่าวนะคะว่ามีผู้ก่อการร้ายวางแผนนะคะว่าจะก่อวินาศกรรมโดยการลอบวางระเบิดประกอบในรถยนต์ในเขต เทศบาลนครยะลาเขตเทศบาลเมืองเบตงแล้วก็เขตเทศบาลในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะโดยตามรายงานข่าวระบุว่า มีรถยนต์ประกอบระเบิดดังกล่าวเอามาพักคอยแล้วนะคะที่เขตเทศบาลนครยะลาหรือว่ารอยต่อแล้วลักษณะรถยนต์เป้าหมายเป็นรถยนต์กระบะ4ประตูโตโยต้าวีโก้ไปพ่นสีใหม่เป็นสีดำแต่ว่าสถานที่หรือว่าเป้าหมายการก่อเหตุยังไม่มีข้อมูลชัดเจนนะคะ แต่ว่ามีการประเมินว่าอาจจะพยายามเข้าไปก่อเหตุในเขต Safety Zone หรือว่าจะเป็นพื้นที่ชุมชนไทยพุทธย่านธุรกิจสำคัญนะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มีการเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะคะรถยนต์เป้าหมาย รถยนต์กระบะ4ประตูนะคะโตโยต้าวีโก้สีดำค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะก็ต้องให้ทุกฝ่ายช่วยกันเฝ้าระวังด้วย